รากมันไม่แน่น
มันครับ มันไม่แน่น
อืม
ต้องปล่อยให้มันติดเนี่ยก่อน
อืม
อย่างถ้าว่าปีแล้วปลูกนี่ ถ้ามันแก่แล้วนี่ งัวกัดได้บ่เป็นหยังละ
อืม แล้วก็คือตอนนี้นี่เฮาย่างเข้าปีที่สองเนาะ
ครับปี 3แล้วครับ
ปีที่สามแสดงว่าตอนนี้เฮามั่นใจเลยว่าที่3 ไร่วัวกี่ตัวนะคะ
ของผม10ไป
10 ปลายถ้าสมมุติว่าเฮาล้อมมันไว้อย่างนี้สุดปีนี่ก็มีหญ้าพอเหมือนกับหมุน
พอ ครับ
กั้นเอาไว้ล็อกนึงให้มันกินแล้วก็ปล่อยไปล็อกอื่นแล้วมันก็หมุนกลับมา
ครับ
เออ ดีนะ จริงก็แสดงว่าตอนแรกเขาก็นึกว่าเออปลูกหญ้าปลูกหญ้าเขาก็นึกว่าปลูกที่ราบๆอะไรอย่างนี้นี่มันเพิ่มดอยชัดๆเลยเนี่ย
พอดีที่แรกก็เป็นด้วยนะแต่ว่ามัน
ค่ะ
สัตว์มันบ่ค่อยอยู่
อืม
ผมก็เลยปรับแล้วก็ตั้งข้างนี่เสียบหญ้าไว้
อืม
มันยืดหญ้าไว้
อืม
แต่ตั้งกลางนี่ผมจะใส่อันนั้นอะไรวะ ลูซี่เนาะ
อืม
เป็นห้องเนี่ยนะ
มีเนเปีย
นี่เป็น
มีลูซี่
ครับ
เออ แล้ว พอ เขาเห็นเฮาทำแล้วมันได้ผลอย่างนี้แล้วชาวบ้านว่าไงมั่งเนี่ย
มันเริ่มทยอยปรับปีกันแล้วครับ
เหรอคะ
ปลูกกันแล้ว หมู่ที่เลี้ยงควายประจำอย่างลุงไว้นี่นะมันเดียวกับปั๊บจะเอาหญ้าจะเอาของผมเนี่ยไปขยายพันธุ์
เออ เออ ค่ะ ไอตัวนี้นี่มันมีประโยชน์กับป่าตรงไหนบ้างถ้าเขาทำแบบเนี้ยคิดว่า
โอ้ตัวนี้มันการดินสไลด์ได้นะ
อืม
เพราะว่าหากมันลึก
แล้วถ้าเขาไม่เอาวัวเข้าป่าก็ได้ละ
ก็ได้ครับ
เออ แล้วเรื่องอันเนี้ยค่ะเรื่องพันธุ์วัวพันธุ์ควายอะไรอย่างนี้นี่เขาคิดยังไงบ่เดี๋ยวเนี้ย
พันธุ์วัวนี่มันเดียวกำลังอันนี้อยู่มันเดียวอบตก็สนับสนุนผสมเทียมอยู่
อืม ผสมเทียมก็แล้วความอะไรนะโครงการของอบตนี้เปิ้ลตั้งเป้าว่ายังไงอะ
ตั้งเป้าว่าฮื้อ อัน ฮื้ออย่างงัวเมียงธรรมดาเนี่ยฮื้อ แปรฮื้อกลายเป็นงัวใหญ่ขึ้นเนี่ย
พันธุ์ อืม
มัน
ให้มีเป็นวัวพันธุ์ดีให้มันได้อะไรนะให้ได้ซาก
ครับ
ได้ซากที่มันเป็นมีคุณภาพน้ำหนักดีกว่าวัวพันธุ์เมือง
อันน่ะ ครับ
อืมแล้วเปิ้ลว่าไงคะเรื่องตลาด
เอาป่ อพันธุ์มาผสมกับพื้นเมือง
ตลาดเดี๋ยวนี้
เออ
มีของ อันอย่างว่าผู้กองอันอย่างก็ผมก็ จำไม่ได้
เออได้ยินอยู่หมอว่าอยู่
ที่ ห้างชาติเนี่ย
ค่ะ
แกเป็นประธานเครือข่ายอยู่
ที่ เออ
ของภาคเหนือเนาะ
ประธานเครือข่าย
ครับ
เอ้ยทำไมหม
มันมีเครือข่ายอยู่
อเสกไม่บอกเขาวะ หมอเสกปล่อยเขามางุมมางานหล่ะรู้จักหนึ่งเดียวคือ 3 ไร่
ครับ ครับผม
แล้วปลูกได้2 ปี ทำไมเขาถึงคิดมาปลูกอันนี้
คือมันมีปัญหาเรื่องงัวเนี่ย
อืม
แต่ละปีลงมามันมีที่เลี้ยงมันมีที่กินไง
อ๋อ
ก็เลยว่า ผมมีงัวอยู่อ่ะผมต้องหาของ หาอาหารไว้สำรองไว้ให้งัวอีกอะ
เออแสดงว่าหน้าแล้งนี่ในป่าที่เขาปล่อยเข้าไปนี่มันไม่มีอาหารละ
หน้าแรกนี่ผมมีงัว
เออ
มันจะออกมาหมดอ่ะ
อ๋อ
ที่จริงของผม6 ไร่นี่นะงัว
เออ
10ปลายตัวนี่
ค่ะ
ถ้าปลูกเต็มหมดนี่บ่เอาเข้าป่าก็ได้เอาไว้ในสวนนี่ก็ได้กินได้ตลอดปีเลย
เออ อืม
แต่ว่าโดยไอ้งัวเนี่ยมันเคยถ้าถึงฤดูนั่นนะมันจะเข้าป่ามันจะไปหาของธรรมชาติ มันจะไปซอกกินมาซ่อมาซ่านมาอย่างมามื่นเนี่ยก็
อ๋อ แล้ววัวเฮานี่ไปถึงปงผาง
ไปมันซะเงี้ย
น่าสะแงะเลยเออ แล้ว เขาเอาพันธุ์ที่ไหนมาค่ะ
อันนี้ของอบตสนับสนุน
อบตให้
ครับ
แล้ว